วันนี้นะคะเราจะมา UPDATE นะคะเอ่อคามิเน่นะคะ ที่เราปาดยอดกันไปนะคะ ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ สังเกตดูตรงยอดนะคะ ข้างในยังจะเป็นรอยตัดอยู่นะคะ แล้วก็ตรงที่นิ้วปาชี้อยู่นะคะ จะเป็นตุ่มหน่อใหม่ที่เขางอกขึ้นมานะคะ คือถ้าอันเนี้ยเราเราตัดเพื่อจะให้มันเป็นอัดตัดเพื่อเอาหน่อเนาะ มันก็จะต้องประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราตัดให้มันเป็นกอเนี่ย ควรจะแยกจากกอเป็นต้นเดียวก่อนแล้วค่อยตัดค่ะ ผ่านไปเดือนกว่าๆค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ ปาสังเกตบางหน่อนะคะ ก็ผุดแล้วนะคะ บางหน่อก็ยังไม่ผุดนะคะ เราก็จะรอต่อไปนะคะ อย่างอันเนี้ยเขาใหญ่ขึ้นมานะคะ แต่ว่ามีแค่สองหน่อที่โดดๆนะคะ รอใหญ่ได้สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เราก็ค่อยเด็ดมาชำได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะเด็ดมาแยกก็ได้นะคะ อันนี้เป็นหัวที่เราตัดใหม่นะคะ เราก็จะวางคว่ำไว้ประมาณอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ปาจะรอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยปลูกนะคะ หลังจากตัดแล้วอย่างเงี้ย ถ้าถึงเวลาที่เรารดน้ำอ่ะ เราก็สามารถรดน้ำให้โดนเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงก้นเขาจะไม่โดน ถึงโดนก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้เน่านะคะ พอตัดแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราตัดเป็นต้นเดี่ยวๆนะคะ แต่ละต้นเนี่ยจะเป็นกอสี่หน่อสามหน่อสองหน่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต่างกันนะคะ แล้วก็ในภาพนี้นะคะ จะเป็นหน่อที่ปาตัดแล้วเอามาปลูกไว้นะคะ บางต้นก็รากออกแล้ว บางต้นรากยังไม่ออก บางต้นที่หายไปในกระถางก็คือเน่าไปนะคะ มันไม่ได้คอมพลีทร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บางต้นอาจจะเน่าได้เหมือนกันนะคะ ก็ทำสิบรอดสักเจ็ดอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะคะ ไม่น่าเกลียดค่ะ เดี๋ยวปาจะมาทบทวนวิธีการตัดหน่อแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทุกคนจะได้ไปทำตามได้ค่ะ มาเตรียมต้นไม้ที่จะตัดกันค่ะ จะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ปาอยู่ร้านที่ร้านมีคาบิเน่นะคะ ปาก็จะเลือกต้นที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สูงนิดนึงเพราะว่าเราจะได้ใช้ทั้งสองส่วนได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องทำความสะอาดมีดนะคะ มีดจะใช้มีดอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นมีดที่คมแล้วก็สะอาดนะคะ จะใช้แอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าไฟลนก็ได้นะคะ ได้หมดเลย เวลาตัดอะค่ะ เราจะกะเวลาตัดนะคะ ก็คือถ้าเราจะตัดให้มันแตกหน่อค่ะ เราจะต้องตัดต่ำหน่อยนะคะ ขึ้นมาเหนือดินนะคะ ปากะเอาว่าประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เอ่อ เนี่ยนะคะ ตามที่มีดปาชีนะคะ ขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว ถ้าเราจะตัดให้แตกกอนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะตัดเอาหน่อเพื่อเอาจำนวนหน่อเยอะๆเนี่ย ให้เราตัดด้านบนออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน่อเนี่ยเขาจะออกตามรูหนามนะคะ ตามในรูหนามประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้หน่อที่เยอะกว่าค่ะ หน่อเขาจะออกของต้นเลยเวลาตัดนะคะ ชึบเดียวให้ขาดนะคะ อย่าลังเลนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ก่อนตัดนะคะ เราสามารถงดน้ำก่อนได้นะคะ ประมาณสองอาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือจะไม่งดก็ได้นะคะ แต่ตอนตัดต้นห้ามเปียกนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราจะวางไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะแยกส่วนกันเลยก็คือส่วนฐานวางไว้ที่หนึ่ง ส่วนหัววางไว้ที่หนึ่ง ส่วนฐานเนี่ยอย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ รอให้แผลแห้งก่อนนะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ส่วนหัวก็เช่นกันนะคะ เวลาแผลแห้งเนี่ย ตรงหน้าตัดเขาก็จะมีลักษณะที่ยุบลงไปนิดนึงค่ะ ส่วนหัวก็เช่นเดียวกันค่ะ พอแผลแห้งก็จะยุบลงไปนิดนึงเหมือนกันค่ะ ส่วนหัวนะคะ เราจะนำไปวางไว้บนหินภูเขาไฟก็ได้ ดินปลูกก็ได้ อะไรได้หมดเลย หรือจะปลูกแบบปกติ หรือว่าวางไว้กับพื้นโรงเรือนเราจนรากมันออกก็ได้นะคะ ประมาณสักสองอาทิตย์รากก็จะออก ใครจะทายาเร่งรากอะไร ปูนแดงอะไรได้หมดเลยนะคะ ไม่ห้ามเลยค่ะ หลังจากปาดเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ สังเกตตรงนิ้วที่ปาชี้อยู่นะคะ อันนี้ก็ยังปิดไม่เต็มเหมือนกันนะคะ ก็คือรูตรงฐานเขาอะค่ะ แต่พอหน่อเขาใหญ่กว่านี้นะคะ มันก็จะปิดไปได้เองค่ะ พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปาปาดหมดเลย คามิเน่ต้นขวานี้ก็ใช่นะคะ ที่แตกออกมาห้าหน่อนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้โนโตสกอป้าไว้ก็ปาดเช่นเดียวกันค่ะ คามิเน่แดงอันนี้ก็ปาดค่ะ แต่ว่าจำนวนหน่อบอกไม่ได้นะ แล้วแต่ต้นนะคะ บางต้นหน่อก็ออกหนึ่งหน่อก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปาดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้เวลานิดนึงถึงจะได้กอใหญ่ขนาดนี้ค่ะ การปาดยอดนะคะ สามารถทำได้เกือบทุกสายพันธุ์นะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่า แล้วก็เป็นการเพิ่มจำนวนนะคะ ของกระบองเพชรได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ในในคลิปใน YouTube ของปาค่ะ จะมีคลิปเกี่ยวกับการปาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ